isuzu 1.9 ปี 2020 นะคะ คันนี้มาใส่แทนแคทนะคะ อันนี้เป็นแทนแคทของนิโตะนะคะ เกียร์ธรรมดาก็จะใส่เป็นคอใหญ่ เดิมเลยลูกค้าเขาเดินท่อซิ่งออกท้ายมา อันนี้ลูกค้าเอาท่อเดิมมาให้ใส่ เอามาคืนเดิมนะคะ แล้วก็ผ่าพักเดิม อันนี้คือท่อเดิมที่ลูกค้าใส่มานะคะ เป็นยิงสดออกท้ายนะคะ แล้วก็ท่อนท้ายท่อนนี้เดี๋ยวมาแปลงใส่กับหม้อพักเดิมออกท้าย ข้างล่างเดิมๆ อันนี้หม้อพักช่างเขาผ่าไปแล้วผ่าแบบไม่มีแผลนะคะ แล้วก็ท่อนท้ายก็เอาท่อนเดิม ที่ลูกค้าใส่กับท่อซิ่งเอามาติดตั้งกับหม้อพักเดิมนะคะ isuzu 1.9 ปี 2020 นะคะ จะเป็นหม้อพักเขาจะใบเล็กนะคะ ใบเล็กกว่าปี 2018-19 นะคะ ค่ะลูกค้าเขา remap มาแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งลูกควันมันก็จะค้างหม้อพักอยู่นะคะ เดี๋ยวควันที่ค้างหม้อพักเดี๋ยวมันก็จะหมดไปนะคะ ค่ะเสียงไม่ดังนะคะ เสียงไม่ดังเข้าห้องโดยสารแน่นอนนะคะ เสียงโบออกนิดๆนะคะ isuzu 1.9 ปี 2020 นะคะเงียบวิ่งประหยัดน้ำมันนะคะ ขอบคุณค่ะ